ทุกคนอันนี้บิวจะไปทำงานนะคะ แล้วคือลองแป้ง ตัวที่ได้ review จะมาดูว่ามันจะอยู่ได้ถึงทั้งวันหรือเปล่า อันนี้ไม่ได้พกมาเติมเลยนะ
ทุกคนหน้าก็คือยังไม่หลุดนะคะ หน้าก็คือไม่หลุดเธอ อันนี้คือเมื่อเช้านะ แต่งมาแต่เมื่อเช้าด้วยนี่ ยังไม่หลุดเด้อสาว ทุกคน เอาจริงปะ อันนี้ก็คือว่า นี่บิวก็ไปข้างนอกมาแล้วนะ อันนี้เย็นแล้วนะ อันนี้ประมาณ ตอนนี้บ่าย 3แล้วนะทุกคน จะเลิกงานแล้ว คือผิวว่าแม่ ก็คือ มันก็ยังทนทานอยู่เด้อ เลิศมาก ถ้าถามว่าน้องติดแมสไหม น้องก็ติดนะทุกคน ดู ก็คือติดนะคะ แต่ก็ไม่ติดไม่เยอะอะ นิดหน่อย แค่ตรงจมูก
คนคะ อันนี้เป็นแป้งอัดแข็งนะ ผสมรองพื้น เนื้อแป้งนี่ดีมาก ซึมไปกับผิวเลย เหมือนแบบผิวเราเลย ลองไปตำกันได้นะคะ ที่ช็อป Oriental Princess ทุกสาขา ไปเลย